ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ห้าร้อยสามสิบสาม รุนหาที่กันทั้งคู่ ตอนที่หนึ่ง ฟานฉีได้ไปพบกับกงเฉิงเล่ยอย่างรวดเร็ว และคำตอบที่เขาได้รับก็ทำให้เขาต้องตกตะลึงด้วย เพราะเขาได้ความมาว่าหนิงรุ่ยนั้นได้ช่วยฟ่านจินหายาบำรุงที่เหมาะแก่การฟื้นฟูร่างกายของฟ่านจั่วมาหลายปี และแน่นอนว่าหนิงรุ่ยได้เข้าไปที่ครัวของฟ่านจินอยู่บ่อยๆ เมื่อฟ่านฉีคิดถึงการคาดเดาของอูเสวีย ฟ่านฉีก็ต้องพิจารณาถึงความเป็นไปได้ ไม่ว่าเขาจะเกลียดมันแค่ไหนก็ตาม หนิงซินได้วางแผนและบงการให้คนมาฆ่าเขา จึงเป็นไปได้มากที่บิดาของนางจะเป็นคนร้ายที่วางยาในอาหารของฟ่านจั่วเพื่อฆ่าเขา ฟ่านฉีก็รู้สึกตกใจอย่างหนัก เขาไม่สามารถทำให้ตัวเองคิดภาพคนสองคนที่เขาไว้ใจมาตลอด และปฏิบัติเหมือนคนในครอบครัวจะวางแผนฆ่าเขาและฟ่านจั่วได้ ฟ่านฉีก็นำเรื่องที่เขาค้นพบไปบอกกับอูเสวียและฟ่านจั่ว ก่อนจะเดินลากขาไปด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เขาต้องการเวลาเพื่อประมวลทุกสิ่งที่เขาพบในวันนี้ ครั้งนี้ท่านพี่ของข้าคงสะเทือนใจหนักมาก อืม ฟ่านจั่วถึงกับถอนหายใจและรู้สึกเสียใจเมื่อเห็นร่างที่ห่อเหี่ยวของพี่ชายขณะเดินจากไป อูเสวียก็นั่งอยู่ด้านหนึ่งของม้านั่งในป่าไผ่ ส่วนท่านแบะแบะกำลังเคี้ยวหญ้าสีเขียวสดรอบๆเท้าของนางอย่างมีความสุข เมื่อถึงเวลาก็จำเป็นต้องตื่นจากฝันสักที อูเสวียพูด พลางยกแกว่งเจ้าแมวดำตัวน้อยในอ้อมแขน นิสัยของฟ่านฉี่นั้นเป็นเช่นนี้เสมอ เขามองทุกสิ่งรอบตัวอย่างสวยงาม และเพราะเหตุนั้นเขาจึงเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นอยู่เสมอ แม้กระทั่งตอนนี้ข่าวลือของอูเสวียทำให้ชื่อของเขาต้องแปดเปื้อน เขาก็ยังไม่สนใจเลยแม้แต่น้อย อีกทั้งยังคอยปกป้องอูเสวียอย่างเต็มที่ด้วย นิสัยเช่นนั้นเป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย เพราะในเวลาสงบสุข คนเช่นนั้นจะเป็นคนที่น่าเคารพนับถืออย่างมาก แต่เมื่อเจอกับสถานการณ์ที่แวดล้อมไปด้วยอันตราย พวกเขาก็จะถูกฆ่าได้อย่างง่ายดายที่สุด แล้วจากนี้ไปท่านพี่ของข้าจะทำอย่างไรนะ นิสัยของท่านพ่อเองก็เหมือนกับเขาเป๊ะ ถ้าไม่ระแวงสงสัยด้วยตัวเองแล้วล่ะก็ ต่อให้ท่านพี่กับข้าไปบอก เขาก็จะไม่สงสัยศิษย์ร่วมอาจารย์ของเขาเองเด็ดขาด ฟ่านจั่วเจอที่ร่มที่จะนั่งลง เขารู้สึกจนปัญญาว่าจะทำอย่างไรกับพ่อลูกตระกูลฟ่านนี้ดี ถ้าไม่ใช่เพราะนิสัยที่ไว้ใจคนมากเกินไป พวกเขาก็คงค้นพบแผนการของพ่อลูกตระกูลหนิงไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็รอดูกันต่อไป อูเสวียไม่คิดที่จะเข้าไปแทรกแซงมากนัก พ่อลูกตระกูลฟ่านจะมีท่าทีอย่างไรก็ไม่ใช่เรื่องของนาง นางรู้เท่าที่จำเป็นต้องรู้แค่นั้นก็พอ ฟ่านจัวก็ยิ้มให้ เขามองพระอาทิตย์ตอนเที่ยงวันด้วยหัวใจที่อบอุ่น ไม่นาน หนิงซินก็ได้ปรากฏตัวที่ป่าไผ่อีกครั้ง รอยยิ้มก็ยังคงอยู่บนใบหน้าของฟ่านจัว สายตายิ้มแย้มของเขาก็จับจ้องไปยังร่างของผู้เยาว์ที่ยืนอยู่ข้างหลังหนิงซิน พี่ใหญ่จัว นี่คือยี่เยียน จากคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ เขาเคยเป็นเพื่อนร่วมห้องของน้องอูเสวีย เขาคิดถึงน้องอูเสวียหลังจากที่ไม่ได้พบกันมานาน ข้าก็เลยพาเขามาด้วย หวังว่าพวกเราคงไม่ได้รบกวนพี่มากนักนะ หนิงซินกล่าวด้วยรอยยิ้มหวานเป็นพิเศษ หลังจากถูกบอกปัดอย่างไม่ใยดีครั้งที่แล้ว นางต้องใช้เวลาถึงสองวันเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจ ก่อนที่จะมาที่นี่ได้อีกครั้ง โดยครั้งนี้นางพายี่เหยียนมาด้วย เป็นที่ชัดเจนแล้วว่านางต้องการอะไรในวันนี้ ฟ่านจัวก็ยิ้มแย้มอย่างสดใส แต่ใบหน้าของยี่เหยียนนั้นค่อนข้างเคร่งเครียด สายตาของเขามองมายังฟ่านจัวอย่างเสียดแทง ความเป็นศัตรูก็ฉายชัด การมั่นหมายระหว่างหนิงซินกับฟ่านจัวเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งข่าวนี้ก็รู้กันทั่วในสำนักศึกษาเฟิงหัว แต่เมื่อหนิงซินแทบจะไม่ได้พบเจอกับฟ่านจัวเลย เรื่องการมั่นหมายนี้ก็ค่อยๆจางหายไป จนผู้คนเกือบจะลืมไปแล้ว ในขณะที่ยี่เหยียนนั้นก็ชื่นชมหนิงซินมาโดยตลอด และหวังจะเอาชนะใจสาวงามคนนี้อย่างเต็มที่ แต่ทว่าในตอนนี้เขากลับถูกพามาถึงที่นี่เพื่อพบกับฟ่านจัว ซึ่งฉีกกระชากหัวใจของเขาอย่างไร้ความปราณี เขาจึงไม่สามารถที่จะส่งยิ้มให้คนตรงหน้าเขาได้จริงๆ ดวงตาของยี่เหยียนมองสำรวจฟ่านจัวตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วก็หัวเราะเยาะเย้ยอยู่ในใจ <laughs> เป็นถึงบุตรชายของอาจารย์ใหญ่แล้วมันยังไงล่ะ เขาก็เป็นแค่สวะไร้ค่าที่เท้าก้าวเข้าสู่ประตูแห่งความตายไปแล้วข้างหนึ่ง คนที่กำลังจะตายได้ทุกเมื่อเช่นนี้ ไม่คู่ควรกับหนิงซินเลยแม้แต่น้อย ในใจของยี่เยียนมองข้ามฟ่านจัวโดยสิ้นเชิง และสีหน้าของเขาก็ไม่ได้แสดงความเคารพออกมา เขาแสดงความดูหมิ่นออกมาโดยไม่ได้ปิดบัง และเห็นฟ่านจัวนั้นไร้ค่าเกินกว่าจะใส่ใจยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ ห้าร้อยสามสิบสี่ รนหาที่กันทั้งคู่ ตอนที่สอง ฟ่านจัวนั้นอบอุ่นและเป็นมิตรอย่างที่เขาเป็นอยู่เสมอมา ราวกับว่าไม่ได้ตระหนักถึงพฤติกรรมหยาบคายของยี่เหยียนเลย เขาเชื้อเชิญคนทั้งสองเข้ามาดื่มชาอย่างสุภาพ หนิงซินนั่งอยู่ครู่หนึ่ง แต่เมื่อนางไม่เห็นร่องรอยของอูเสวีย นางก็เริ่มร้อนใจและพูดขึ้นมาว่า แล้วทำไมน้องอูเสวียถึงไม่อยู่ที่นี่ล่ะ ฟ่านจัวก็ตอบออกไปอย่างง่ายๆว่า ข้าคิดว่าเขาคงอยู่ในห้องของเขาน่ะ น้องอูเสวียดูจะชอบความเงียบสงบ น้องยี่เหยียนเคยพักอยู่กับน้องอูเสวียมาก่อน เขาคงคิดถึงน้องอูเสวียที่ไม่ได้เจอกันมานานเป็นแน่ หนิงซินพูดขึ้นมาอย่างยิ้มยิ้ม ขณะที่มองไปยังยี่เหยียน สีหน้าของยี่เหยียนก็แข็งกระด้าง เขาไม่เต็มใจอย่างถึงที่สุด แต่เมื่อนึกถึงคำสั่งของหนิงซินก่อนหน้านี้ เขาก็ไม่มีทางเลือก นอกจากพึมพำแบบแบ่งรับแบ่งสู้ไปว่า อืม เขาไม่เคยอยู่ใต้หลังคาเดียวกับอูเสวียมาก่อน คืนแรกที่อูเสวียได้เข้าไปเป็นศิษย์ของสำนักศึกษา ยี่เหยียนก็ไม่ได้กลับไปที่หอพักเลย และตอนที่เขากลับไป อูเสวียก็ย้ายออกไปแล้ว พูดได้ว่านอกจากครั้งแรกที่พบกัน ยี่เหยียนก็ไม่เคยพบกับอูเสวียในห้องพักอีกเลย ในตอนนั้น ฟ่านจัวเพียงแต่หัวเราะ และไม่ได้พูดอะไรตอบกลับมา หนิงซินพยายามทุกทางเพื่อให้ฟ่านจัวเชิญอูเสวียออกมา แต่ดูเหมือนฟ่านจัวจะไม่เข้าใจความหมายแฝงนั้น เขาเพียงแค่ยิ้มให้กับนาง และพูดคุยทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องของอูเสวีย ทำให้หนิงซินกระวนกระวายขึ้นไปเรื่อยๆ แต่นางก็ไม่กล้าแสดงเจตนาของนางให้ชัดเจน และพรวดพราดกระทันหันจนเกินไป ส่วนยี่เหยียนก็ยิ่งเกรี้ยวกราดมากกว่าเดิม เพราะเขาถูกบังคับให้นั่งดูหนิงซินโอนอ่อนผ่อนตามฟ่านจัว และพูดคุยกันด้วยน้ำเสียงที่เอียงอายนุ่มนวล ด้วยท่าทางที่สนิทสนม ซึ่งนั่นได้ทำให้หัวใจของยี่เหยียนแตกสลาย หลังจากผ่านไปหลายชั่วยาม ในที่สุด อูเสือก็ปรากฏตัวขึ้น หนิงซินและยี่เหยียนพลันรู้สึกโล่งอกขึ้นมาทันที น้องอูเสวีย เมื่อหนิงซินเห็นอูเสวีย นางก็ส่งยิ้มที่สวยสดใสให้ทันที และลอบสะกิดแขนของยี่เหยียน สีหน้าของยี่เหยียนก็แข็งเป็นหินเมื่อเขาเห็นอูเสวีย ในใจของเขานั้นมีภาพที่เขาได้เห็นในป่าประลองวิญญาณวันนั้นผุดขึ้นมา ปากของเขาราวกับถูกปิดผนึกแน่น ริมฝีปากเปลี่ยนเป็นสีม่วง อูเสวียก็ชำเลืองมองหนิงซินแวบหนึ่ง และเดินไปนั่งที่เก้าอี้อีกด้าน กีบเท้าของท่านแบะแบะก็เคาะพื้นเป็นจังหวะ ขณะที่เดินตามหลังของอูเสวียมาอย่างเชื่อฟัง และเมื่อตอนนั้นมันเห็นยี่เหยียนกับหนิงซิน ร่างเล็กๆของมันก็หยุดชะงักลงทันที ใช่แล้ว ท่านแบะแบะจำผู้เยาว์คนนั้นได้ เจ้าคนที่รบกวนการพักผ่อนของมันในวันนั้น แบะ นี่ เด็กให้อาหาร เจ้าคนเลวอยู่นี่ไง ใบหน้าของยี่เหยียนก็มืดมนขึ้น เมื่อมองดูแกะตัวเล็กที่กำลังจ้องมองเขาอย่างโกรธเคือง มุมปากของเขาถึงกับกระตุก งั้นนี่ก็คือสัตว์อสูรที่น้องอูเสวียนำกลับมาจากป่าประลองวิญญาณใช่ไหม มันค่อนข้างจะน่ารักนะเนี่ย ในเมื่อเขาไม่สามารถทำใจให้ชอบอูเสวียได้เลยสักนิด ยี่เหยียนจึงคว้าหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งที่จะเอามาเริ่มการสนทนา แบะน้อยมานี่ อูเสวียไม่แม้แต่จะมองยี่เหยียน นางกวักมือเรียกท่านแบะแบะ กีบเท้าของท่านแบะแบะก็เคาะพื้นอีกครั้ง และหยุดอยู่ข้างเท้าของอูเสวีย อูเสวียก็เอื้อมมือลงมาอุ้มเจ้าแกะน้อยไว้ในอ้อมแขน ขณะที่เจ้าแกะยังคงจ้องมองยี่เหยียนอย่างโกรธเคือง เฮ้ย เจ้าไข่เน่านั่น เดี๋ยวงับหัวเลยนี่ <coughs> เออ น้องอูเสวีย เมื่อไหร่เจ้าจะกลับไปที่หอพักหรอ ยี่เหยียนร้อนใจจนนั่งไม่ติด เขายังคงตกใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในป่าประลองวิญญาณวันนั้น จึงไม่กล้ากระทำการมุทะลุต่อหน้าอูเสวียอีก อูเสวียก็เงยหน้าขึ้นมองยี่เหยียนที่ขยับตัวอย่างอึดอัดภายใต้การจ้องมองของนาง แต่เขายังคงพยายามทำท่าทางกระตือรือร้น ครู่ต่อมา อูเสวียก็พูดขึ้นว่า เจ้าเป็นใคร ใบหน้าของยี่เหยียนก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อได้ยินคำพูดของอูเสวีย หนิงซินเองก็ตกใจและสับสนนางไม่คิดว่าอูเสวียจะไม่รู้จักยี่เหยียน แต่เอ๊ะเป็นไปได้อย่างไรกัน อูเสวียไม่ได้ปฏิเสธนางเพราะยี่เหยียนหรอกหรอทำไมถึงดูเหมือนจะไม่รู้จักยี่เหยียนเลยล่ะ เอ๊ะน้องอูเสวียเจ้าจำยี่เหยียนไม่ได้หรอเขาพักห้องเดียวกับเจ้าที่หอพักไงล่ะหนิงซินเตือนความจำอย่างสุภาพด้วยรอยยิ้มพร้อมกับสังเกตปฏิกิริยาของอูเสวียอย่างระมัดระวัง